บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ USDJPY สกุลเงิน UJ นะครับ เมื่อวานนี้ตลาดมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อวานนี้ราคาเปิดของตลาดนั้นอยู่ที่ราคา 147.560 นะครับ ราคาปิดอยู่ที่ราคา 147.139 ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ราคา 147.797 ราคาต่ำสุดอยู่ที่ราคา 146.614 เมื่อวานนี้นะครับ ราคา ปิดนั้นต่ำกว่าราคาเปิดนะครับ ตลาดมีแรงขายคุมตลาดเราจึงมองว่าตลาดแนวโน้มของสกุลเงิน UJ นั้นเป็นแนวโน้มของเทรน ขาลงนะครับ เราจึงให้ความสำคัญกับ โซนแนวต้าน swing high โซนแนวต้านนั้นจะอยู่ที่ราคา 147.640 ถึง 147.024 กลยุทธ์ในการซื้อขายนั้นรอราคาแท่งเทียนนะครับ ขึ้นทดสอบที่โซนแนวต้าน swing high และรอสัญญาณแท่งเทียน PA Sell ของ Time Frame H1 นะครับ ที่โซนแนวต้านมีสัญญาณแท่งเทียน PA Sell เราจะ sell กลับลงมาเก็บ TP ที่ราคา 145.962 โดยมี Stop Loss อยู่ที่ราคา 147.782 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ UJ วันนี้นะครับ